ไป
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบสายสปอร์ตหรูหราดูดีมีระดับนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ อยู่ข้างผมนี่แล้วนะครับ งดงามมากๆนะครับ เอาละครับเข้าเรื่องเลยนะฮะยืนอยู่ข้างผมก็ตรงนี้บอกเลยนะครับ เจ้า Mercedes-Benz SLK 200 Kompressor ปี 2007 นะครับ รหัส R171 สวยหรูหราดูดีมีระดับแน่นอนรถแค่ 2 มือนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เขาเล่นกันนะครับ แต่เขาเล่นกันเพราะอะไรเหรอครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ แต่มาดูสภาพภายนอกกันก่อน เพราะมันสวยมาก ถ้าไม่เชื่อเหรอ เรามาดูกัน เอาละครับไม่รอช้านะครับ อยาก present จะจัดเลยนะครับ เป็นไงครับ ดูสภาพภายนอกกันก่อนเลยนะครับ สวยหรูหราสมกับรถ 2 มือนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ที่สำคัญนะครับจะเงาฉ่ำสดสวยขนาดนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับ เคลือบแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูล้อซะก่อนนะครับหล่อจัดขนาดไหนครับล้อแต่งนะครับจาก AMG นะครับขอบ 17 นะครับ มาพร้อมยาง Continental โอ้โห พร้อมขับ
เป็นตัว Contact MC5 ด้วยนะ
แล้วยังไง
ชุดนี้หลายบาทนะ
อ้าวแน่นอนรถระดับนี้นะครับ ต้องใส่ของที่มีราคาหน่อยนะฮะ สวยมากๆนะครับ วันนี้เป็นบุญตูดของชายบอส
อด
อดอีกเหรอ
บอกเลยว่าอด
วันนี้อดอีกแล้ว สวยจัดโดนตาโดนใจขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ การันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับ บอกเลยครับ ราคานะครับ รอดูตอนท้ายนะครับ ผมจะเปิดให้ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับกล้าวัดชนเลยนะครับ ไปเทียบราคาตามท้องตลาดมาก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ผมนะครับ เป็นที่สุดท้าย
แล้วคืออยากจะบอกว่าพอรถสีดำพอมันเคลือบแก้วอ่ะ
มันเงาไง
มันเงาแล้วมันดูสง่านะ
มันฉ่ำมันฉ่ำ
ฉ่ำมากเนี่ยผมว่ากล้องน่าจะเห็นนะเงาสะท้อนเรา3คนเนี่ย
ใช่ มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเสาอากาศอยู่ครบนะครับด้านท้ายสวยงามนะครับโค้งมนน่าจับ เปิดท้ายซิมันเป็นยังไง
แต่ขอเปิดด้วยรีโมทให้ดูว่ารีโมทยังใช้ได้นี่
โล่งๆสะอาดตานะครับสายสปอร์ตนะครับแน่นอนครับน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยดมแก๊สนะฮะ
นี่
ไหนมีอะไรจะเปิดโชว์อีกไหม
เปิดเมงนี่
เปิดเมงเลย
เดี๋ยวก่อนขอเก็บอันนี้ก่อน
เร็ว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 
ผมไม่รีบผมไม่รีบ
ผมรีบ นี่นะครับเปิดเหม่งโชว์ครับผม เปิดประตูเปิดประตู
เป็นไง feel ได้เลย
ฮะ
feel มันได้เลย
แต่เองก็ไม่เหมาะมากเลยอะ
เฮ้ยเหมาะมากผมนี่เหมาะเลย
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เหมาะกับชายอุ้มมากคันนี้
โอ้โหชายอุ้มตายแล้วเอาคำนี้มาใช้ โอ้โหเป็นไงครับยังไม่บรรยายภายในนะครับให้ชมคร่าวๆไปก่อน ท่านผู้ชมครับที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นนะครับว่าตัวนี้คนเขาเล่นกันเนี่ยเพราะอะไรนะครับมันอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมดูเครื่องยนต์ให้ดีนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นตัวฝาล่องนะฮะไม่ใช่ฝาเรียบตรงนี้แหละทีเด็ดที่คนเขาเล่นกันเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นฝาเรียบคือตรงนี้มันจะเป็นสีขาว มันจะเป็นสีเงินมันจะปิดเรียบไปเลย
เครื่องยนต์เดิมนะครับแห้งๆนะครับเดินทางไกลหล่อๆได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
แถมแรงด้วย
อยากลองก็ไม่ได้ลองเอาเลยครับภายนอกหล่อมากภายในก็หล่อจัดเช่นกันนะครับขอเริ่มที่แผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับเอี่ยมๆสวยมากๆครับไร้ริ้วรอยใสๆเลยนะครับนี่ผมบอกเลยนะขนาดเปิดประทุนนะกลิ่นภายในคันนี้เนี่ยหอมมากๆนะฮะ อ้าวไหนเทกระจกหน่อยสิอ๋อ เอาลง ต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ ซ้ายครับ ขวาครับ
ผิดเป้า
อ๋อลืมกด
กดไฟให้ไฟขึ้นกันสิ
ปุ่ม ซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
อีกแล้วถ้าเราเนี่ยเป็นอะไรกับเบนซ์เนี่ย
มึนเอาละครับภายในสุดหรูสวยจัดหล่อจัดดูให้เต็มตาครับเบาะเดิมๆนะฮะหนังเดิมๆนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับไร้ริ้วรอยไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับอ้าวเทสระบบ
ครับผมเริ่มจากเดินหน้านะครับ นี่แล้วเดี๋ยวกระดกข้างหน้า กระดกข้างหลัง นี่ แล้วก็พนักพิงนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติครับ
นี่ครับ
นี่อยู่ข้างๆ
ก่อนจะดูคอนโซลนะฮะนี่ครับดูคู่มือซะก่อนนะครับขออนุญาตแล้วกันนะครับ
ด้านข้างด้วยด้านข้างด้วยเนี่ยอุ้ม
ไหนอะอะไรอ๋อนี่
นี่อยู่ตรงนี้ด้วย
มองไม่เห็นครับ
นี่คู่มือเป็นภาษาไทย
ดูครับครบเลยนะฮะนี่เป็นไงกี่เล่มเนี่ยโอ้โหเยอะๆครบ
ก็ครบอ่ะครบที่ศูนย์เบนซ์เขาให้มา
นั่นแหละ ประวัติดีแน่นอนรับประกันนะฮะ เอาละครับมาต่อกันที่คอนโซลเลยนะครับคอนโซลเดิมๆนะครับสวยๆเอี่ยมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเยิ้มนะครับดูแผงแอร์นะครับซูมให้เต็มตานะครับ หน้าจอเป็นไง
เป็นตัวนี้เป็น2ดินของไพโอเนียเครื่องเสียงแบบเพราะนี่อันนี้
พร้อมกับกล้องหลังด้วย
ใช่ลองเข้าเกียร์ถอยดูดิ
น่ามาไหนเข้าสิเกียร์ถอย เฮ้ย
เหยียบเบรกสิเหยียบเบรกแล้วเข้า
อะไรเนี่ย เหยียบแล้ว นี่
ไง
โอ้โหตัดมาให้เลยนะครับ
เฟี้ยว ใช่
โอ้โหใช้งานไม่ง่ายไม่ยากนะ
ไม่ยากแล้วนี่ให้ดูนี่ผมเปิดจากโทรศัพท์ผมต่อบลูทูธไว้
เซ็นเซอร์ก่อนเดี๋ยวโดน
นี่
เอาพอเฮ้ยไม่ยังไม่ถึงเวลา test ก็ test โชว์เลยเหรอ
คือแล้วจะบอกว่าคือตรงนี้นี่เขามีปุ่มปรับซับตรงนี้ได้นี่
เครื่องเสียงมีหน้าเพราะมาก
พอมาก
โอ้โหเด็ดเลย
ละมุนเลย
นี่นะครับต่อด้วยนี่ครับแอร์เดิมนะครับระบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา เอาละครับมาดูทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับเอี่ยมๆนะครับสวยงามมากๆเจ้าของเก่าดูแลถึงๆนะครับสมกับรถ2มือนะฮะนี่ครับดูปุ่มสั่งการกระจกนะครับไม่มีลอกเลยนะครับสวยครบๆอ้าว test ระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย
ครับผมกดขึ้นครับระบบได้เป็น auto ด้วยแล้วก็นี่นะครับฟิล์มสีเขียวตัดแสงสวยๆแบบ Euro style
โอ้โห
ลง auto
กังนำสไตล์ได้ไหม
<laughs> อ้าว
ดูกระจกไฟฟ้ากันต่อเอ้ยกระจก
กังนำสไตล์ก็กังนำสไตล์ก็รุ่นนี้นะใน DVD Music อ่ะ
เอาจริงเหรอ ดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากันต่อเลยนะครับขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ
อะไรวะอะไร
เอ้า มันดับอ่ะ
กด
ขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับผม ต่อด้วยพับเลยครับนี่กดง่ายๆครับเอาออกอึ๊บ โอ้โห มาดูจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับนั่นคือเบาะคนขับนั่นเองนะครับดูครับฟองน้ำแน่นๆนะครับเบาะเดิมๆหนังเดิมๆนะครับสีเดิมด้วยนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดเดียวครับแต่โดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆเทสระบบไฟฟ้าสิ
ครับผมเริ่มจากเดินหน้าออกมาโชว์ก่อนนะครับนี่แล้วก็กระดกหน้า นี่ครับ กระดกหลัง แล้วก็พนักพิงนี่ครับ นี่ แล้วเก็บเข้าที่ เดี๋ยวก่อนเก็บเข้าที่
อะไร
เมื่อกี้ที่บอกเครื่องเสียงดีๆใช่ไหมนี่มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
sub box
ปีซึม
Prism
โอ้โหหลายตังค์อีกแล้ว
แบรนด์นี้ รู้เรื่อง
อ้าวเอาเบาะออก และท่านผู้ชมครับมาดูพวงมาลัยกันต่อเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับเมื่อกี้ก็ test ระบบ Multi Function ให้ดูเบื้องต้นไปแล้วนะฮะอ่ะไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่างของเจ้าคันนี้เลยนะครับ บอกเลยครับดูที่เลขไมล์ให้ดีนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ 95,991 กิโลนะครับ ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์นะครับ สมกับรถ 2 มือแน่นอนนะฮะอ่ะ test ระบบไฟฟ้าของพวงมาลัยไฟฟ้าหน่อย เอาลงนะฮะ เอาขึ้นครับ ยืดออกครับ หดเข้าครับ ขออนุญาตเอาลงอีกสักทีฮะ
เอาลงมาเยอะๆ จะได้เห็นกันชัดๆนี่ผมดับเครื่องนะครับ นี่ มันก็ จะ
Welcome seat
ทำให้เราออกรถง่ายขึ้น และรุ่นนี้ก็คือจะได้ระบบ Easy Start มาแล้วก็คือบิดแล้วก็ แตะเลย ไม่ต้องลากมัน
โอ้โห
มันก็ติดเอง
ง่ายๆเลยครับ หรูใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย
สบายมาก เยี่ยมไปเลยชมครับ นี่ครับเรามาดูด้านบนกันต่อเลยนะครับ นี่ครับบังแดดนะฮะโอ้โหเป็นไงไฟติดปกติครบนะครับ ไฟตรงนี้ก็ปึ๊บโอ้โห ครบสมบูรณ์นะฮะ นี่ครบนะ มาต่อกันที่ตรงนี้เลยนะครับ คอนโซลนะฮะนี่มีเกะนะครับ เปิดจากด้านนี้ก็ได้นะครับ เป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วพอพลิกปุ๊บอย่างนี้กดจากด้านนี้ก็ได้ครับ แป๊บนึงนะกดไม่ถนัด เฮ้ย เดือยอยู่ไหนวะ
<laughs> ง งง
ไม่งงดินี่ไง นี่ครับสามารถเปิดได้ทั้งสองด้านเหมือน flip
ใช่ใช่ซ้ายขวาได้หมด
ไป flip มานะครับ แล้วก็ยกอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นเกียร์กลาง
ก็เป็นเกะกลางนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนี่ครับดูครับไม่มีแตกไม่มีหักสมบูรณ์มากๆ เก็บหนังสืออะไรก็ได้อะ
ใช่
ถึงตอนนี้นะครับเป็นช่วงทดลองขับนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งแรกที่ขึ้นมา เครื่องเสียงเพราะมากนะอุ้ม
ใช่ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ที่นี่ให้ดูที่พวงมาลัยฟังก์ชันเลยใช้ได้นะ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
นี่แล้วนี่จะให้ดูนี่คือตรงเนี้ยครับ มันปรับเบสได้ตรงนี้ volume เบสตรงนี้ นี่นะเนี่ยผมปิดเบสสุดเลยนะ เห็นไหม ถ้าผู้ชมมีสเตอริโอดีๆจะไม่ได้ยินเสียงเบสนี่ผมเปิดเบสเร่งขึ้น นี่
สุดอ่ะ
ใช่
คือ feel ในการนั่งเนี่ยผมบอกเลยนะนั่งรถใหม่ๆนะ ฟังเพลงเพราะๆแอร์เย็นๆและเป็นรถสปอร์ตด้วยเนี่ยสุดยอดทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมน้องบอสไม่อยู่คือรถคันนี้มันนั่งได้แค่2คน
ใช่ ใช่ แล้วพี่บอสเขาไซส์พี่บอสน่าจะลงมาในคันนี้ยาก
ใช่เราเอาเฉพาะคนที่มีประโยชน์เนี่ยขึ้นรถเท่านั้นคนไม่มีประโยชน์เนี่ยให้อยู่ข้างนอก
นี่แล้วก็จะให้ดูนี่ที่เราเปิดอยู่ผมเปิดจากโทรศัพท์
นะ
ผมต่อโทรศัพท์ผมไว้
อ่า
นี่ แล้วอันนี้เห็นไหมช่องวัน
อ่า
ก็คือมันอันเนี้ยมันต่อโทรศัพท์ได้
คือบอกเลยนะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่สภาพดีมากผมต้องบอกเลยว่าดีมากอ่ะคุณดูคอนโซลนะ
ใช่ สวยๆเลย
นะ
แล้วได้ฟอนต์เป็น
นี่
Pioneer ด้วยนะ แล้วเป็น Pioneer ที่แบบเป็นรุ่นใหม่ๆแล้ว เสียงแบบคลิก เดี๋ยวขออยู่
สุดยอด
เดี๋ยวยูเทิร์นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองระบบเกียร์ให้ดู
คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลรักษาดีนะครับรถคันนี้ผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วด้วย
สีดำด้วยเคลือบแก้วด้วยยิ่งสวยเลย
นะต้องบอก และที่สำคัญเป็นรถแค่2มือเท่านั้น
เฟี้ยวไป
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลงๆเดี๋ยว kick down ก่อนนะครับเฮ้ย นี่ครับอันนี้เริ่มจาก kick down แรง มันสปอร์ตมันแรงอยู่แล้ว
ด้วยความแรงเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ย รถตัวนี้มันจะมีเครื่องฝาร่องกับฝาเรียบนะครับคันนี้เนี่ยเป็นระบบเครื่องฝาร่องซึ่งเป็นระบบเครื่องที่เป็นตัวใหม่กว่าแรงม้าเยอะกว่า
แล้วก็นี่นะเดี๋ยวจะลองอันนี้ผมกด paddle shift นะครับ2ปื๊ด นี่นะครับผมกดเปลี่ยนเกียร์
รถ
นี่เป็น3อ่ะเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่
มี paddle shift ด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวลบใหม่ลบใหม่ตอนนี้อยู่3นะ2ระยะห่างแล้วออกปื๊ด3นี่ครับเปลี่ยนนิ่มๆ4แล้วก็เดี๋ยวลอง cruise control นี่นะครับ cruise control ลองดูช่องนี้นี่ เดี๋ยวนะ ตึ๊ดนี่35 36อ่ะเนี่ยให้คานมันวิ่งเองไปช้าๆเอาเท้าออก
นี่วิ่งเองอยู่นะครับ
ใช่วิ่งเองอยู่
บอกว่าเป็นรถที่ perfect มาก
แล้วก็นี่ริมผมตั้งไว้30 40นะดูเดี๋ยวดูนะผมเหยียบ เห็นไหมล็อก40เลยนี่ผมเหยียบมิดแล้วนะ เหยียบยังไงก็ไม่ไปละ40ล็อกความเร็วคงที่แล้วก็นี่พวงมาลัยฟังก์ชันฝั่งนี้ก็ยังใช้ได้ นี่ฮะหน้าจอที่เปลี่ยนไปนี่ 90,000 กิโลนี่ ฟังก์ชันใช้ได้ครับนี่
คือต้องบอกว่ารถมันสมบูรณ์มากและ อีกอย่างหนึ่งคุณได้สีดำด้วย นะ
ล้อรู้สึกอันนี้เป็นล้อเดี๋ยวนะอันนี้ล้อ MG ป่ะ
ล้อ ผมจำไม่ได้นะแต่เดี๋ยวจะเป็นล้อแต่งเดี๋ยวจะดูให้อีกทีหนึ่ง
แต่เป็นล้อแต่ง
โอ้ยได้แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
คุ้มเลย
รถสองมือไม่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะขออีกที 90,000 ตอนนี้ 90,582
และการันตีด้วยนะครับเป็นไมค์แท้ๆไม่มีกรอนะครับถ้าเจอว่ากรอไมค์เนี่ยผมคืนเงินคุณเต็มจำนวนเลย
เดี๋ยวขอที่โล่งๆแป๊บนึง ไฮไลท์ของคันนี้ ชอบมากเลย
ดูภายในไปก่อนดูภายในก่อนดูปุ่มนะฮะ ปุ่มไม่มีลงไม่มีลอกนะครับ ขยับยากจังเลยว่ะตัว ธรรมดานะรถสปอร์ตมันก็ต้อง
ใช่ นี่เดี๋ยวเราเปิดเหม่งตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้เลย
หน้าโรงเรียนเลยเหรอ
นั่นแหละ คือสิ่งที่ต้องการ
ระวัง ระวังน้องๆจะเอาก้อนหินฟาดเอาอ้าว
อ่ะ นี่นะครับนี่นะ
นี่ดูนะฮะ กดเปิดตรงนี้
นี่ผมกดเปิดตรงนี้
นะฮะ
นี่
ขึ้น
ขึ้นเลย
อ้อ
เฟี้ยว
แน่นอน
นี่ตรงนี้ตากล้องไหนมาเนี่ยนี่เป็นเก๊เก็บได้นะ ยังสมบูรณ์อยู่ด้วยสักการะยังอยู่ครบๆสวยๆนี่แล้วเราก็ขับต่อ แนะนำว่าเปิดประทุนแนะนำปิดแอร์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระคอมแอร์มากเกินไป
ใช่ โหหล่อเลยอ่ะอุ้ม วันนี้คุณดูหล่อมาก
โอ้โหรอเป็นพิเศษเลยแหละ
สุด
เนี่ยอยากให้ลองผู้ชมมานั่งลอง feel แบบเปิดเหม่งเงี้ย
ๆเออ
เฟี้ยวเฟี้ยวมาก
มันได้แล้วช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้วกลางคืนเปิดหน่อย
ใช่
กลางวันก็อย่าเลยเออ
เอ้ยตอนนี้เรารีวิวตอนนี้ประมาณ 4-5 โมงอากาศกำลังดีนะช่วงเนี้ย
อ่าใช่
feel เปิดอย่างเงี้ยโหคือได้เลย
โอ้ เสียดายนะบอสขึ้นไม่ได้
ใช่
โอ้ ใครชอบก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Mercedes benz Slk 200 นะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้หล่อจัดสวยจัดแน่นอนนะครับเอาละครับตอนต้นนะครับผมก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่าผมจะเปิดราคาแบบวัดชนเลยนะครับขออนุญาตเปิดราคาแบบถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับใครจะเปิดเป็นล้านก็ช่างเขานะครับผมจะเปิดราคาแบบโดนๆเลยนะรับฟังให้ดีนะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 899,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับใช้เงินดาวน์แค่ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงกันที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
เข้าฟิตไป ไม่ได้ไปต่อแล้วคุณอะ
อะไร
อ้วนเกินลงรถไม่ได้
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ